คุณเคยมีเพื่อนที่ซื่อสัตย์เคียงข้างคุณในทุกช่วงเวลาของชีวิตไหมครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องของสหายสี่ขาที่ชื่อเจ้าแก่หมาพันคางตัวใหญ่ ขนสีน้ำตาลอ่อน ดวงตาเศร้าสร้อย แต่เปี่ยมไปด้วยความรัก มันอยู่กับครอบครัวของผมมาตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กชายตัวเล็กๆ เจ้าแก่น่ะ เป็นเหมือนเงาตามตัวของผม ไปไหนมาไหนด้วยกันเสมอ วิ่งเล่นในสนามหญ้า กระโดดโลดเต้นอย่างสนุกสนาน หรือแม้แต่ตอนที่ผมนั่งทำการบ้าน เจ้าแก่ก็จะมานอนหมอบอยู่ข้างๆ คอยส่งเสียงครางเบาๆ เหมือนให้กำลังใจ แต่กาลเวลาไม่เคยปราณีใคร เจ้าแก่เริ่มแก่ชราลงเรื่อยๆ ขนที่เคยสวยงามเริ่มหยาบกระด้าง ดวงตาเริ่มฝ้าฟาง การเดินเหินก็ไม่คล่องแคล่วเหมือนเดิม แต่ถึงอย่างนั้นความรักและความภักดีที่มันมีต่อครอบครัวของผมก็ไม่เคยลดน้อยลงเลย วันหนึ่ง เจ้าแก่หายตัวไป เราทุกคนในบ้านต่างตกใจและเป็นกังวลอย่างมาก ออกตามหากันทั่วหมู่บ้าน ถามไถ่เพื่อนบ้าน แต่ก็ไม่มีใครพบเห็นเจ้าแก่เลย ผมรู้สึกใจหายอย่างบอกไม่ถูก ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตขาดหายไป มันเหมือนกับว่าส่วนหนึ่งของความทรงจำในวัยเด็กของผมได้เลือนหายตามไปด้วย หลายวันผ่านไป ความหวังที่จะพบเจ้าแก่เริ่มริบหรี่ลง ผมเริ่มทำใจว่าคงจะไม่ได้เจอเจ้าแก่อีกแล้ว แต่แล้วในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่ผมนั่งจิบกาแฟอยู่หน้าบ้าน ผมก็เห็นร่างคุ้นเคยเดินโซซัดโซเซเข้ามา เจ้าแก่นั่นเอง มันผอมซูบหม่อมแมมเต็มไปด้วยฝุ่นดิน แต่ดวงตาของมันยังคงส่องประกายแห่งความรักและความผูกพัน ผมรีบวิ่งเข้าไปประคองมัน เจ้าแก่ส่งเสียงครางเบาๆ แล้วไชหัวสบกับขาของผม ผมรู้ได้ทันทีว่ามันอ่อนแรงมาก ผมอุ้มมันเข้าไปในบ้าน วางมันลงบนที่นอนนุ่มๆ ที่มันเคยชอบนอน เจ้าแก่มองหน้าผม มองหน้าพ่อแม่ของผม มองทุกคนในครอบครัว ราวกับจะจดจำทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในความทรงจำ แล้วมันก็หลับตาลงอย่างสงบ ลมหายใจค่อยๆ แผ่วเบาลง จนกระทั่งหยุดนิ่ง การจากไปของเจ้าแก่ทำให้ผมเสียใจมาก แต่ในขณะเดียวกัน ผมก็รู้สึกขอบคุณมัน ขอบคุณที่มันอยู่เคียงข้างผมมาตลอด ขอบคุณสำหรับความรักและความภักดีที่มันมอบให้ ผมได้เรียนรู้จากเจ้าแก่ว่า ความรักที่แท้จริงนั้นไม่ต้องการสิ่งตอบแทน มันเป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์และจริงใจ การหายตัวไปของเจ้าแก่ก่อนที่จะกลับมาเป็นครั้งสุดท้ายนั้น สอนให้ผมรู้ว่า บางครั้งการสูญเสียก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่า คือการที่เราได้เรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์นั้น และการกลับมาของมันก็เหมือนกับการบอกลาครั้งสุดท้าย บอกลาด้วยความรัก ความผูกพัน และความทรงจำดีๆ ที่จะคงอยู่ตลอดไป คุณรู้ไหมครับว่า ความทรงจำนั้นมีค่ามาก มันเป็นสิ่งที่อยู่กับเราเสมอ แม้ว่าคนที่เรารักจะจากเราไปแล้วก็ตาม จงเก็บรักษาความทรงจำดีๆ ไว้ในใจ แล้วคุณจะพบว่าพวกเขายังคงอยู่กับคุณเสมอ ในรูปแบบของความรักและความคิดถึง วันนี้ผมเล่าเรื่องเจ้าแก่ให้คุณฟัง หวังว่าเรื่องราวของมันจะเป็นประโยชน์ และเป็นกำลังใจให้คุณได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งต่อ